ใส่ยากไหมอุ่น อุ่นจะใส่ให้พี่แอนดูได้ไหมคะ
อ๋ออ่าโอเคครับใส่ให้พี่ดูนะลูก
มันยากไหมเผื่อเราจะได้เห็นภาพตามกันไปเนาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นจะไม่เข้าใจ
อ่าโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวถอยมานิดนึงอ่าโอเคอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อน
อ๋อถอดรองเท้าเลยเอาใส่เข้าไปได้เลยลูกอ่ะอุ่นยกขานี้มา
นี่ อก แล้วรองเท้าล่ะรองเท้าเวลาเราโรยตัวรองเท้ารองเท้ากีฬารองเท้าทั่วไปไหมคะหรือต้องรองเท้าเฉพาะ
อ่าครับ สำหรับ
เฉพาะ
เฉพาะครับสำหรับเอ่อโรยตัวเนี่ยก็เป็นรองเท้าที่เราใช้เดินป่ารองเท้าที่เราสามารถที่จะเอ่อขึ้นเขาปีนเขาได้อ่ะอุ่นถืออันนี้ให้พ่อนิดหนึ่งลูก
อ๋อ
นะครับแล้วก็
แง่ซื้อเก่าได้ป่ะอันนี้ดึงยาก
เดี๋ยวพ่อดึงให้อุ่นดึงอันนี้ให้
ไม่ใช่ตอนถอดอ่ะ
อ๋อโอเค
เอ๊ะ
อันนี้พี่พี่แอนอยู่ๆก็ขอขึ้นมาเลยนะอยากเห็น
อ่าโอเคนะครับอ่ะอุ่นเดี๋ยวให้พ่อใส่ที่เอวให้ก่อนนะครับ อ่าโอเคอ่ะอุ่นรัดที่เอวได้เลยครับ
อืมคือมันจะมีตัวรัดเพื่อความปลอดภัย
ที่ขา อันนี้ดึงตรงๆได้เลย
คืออย่างนี้ให้ใส่คุณผู้ชมจะได้เห็นว่า ที่บอกว่ามันปลอดภัยเนี่ยมันรัด
อ่าโอเค
แล้วมัน safe เราตรงไหนบ้าง
อ่าโอเคครับนี่ครับนี่คือชุด
ค่ะรัดตรงขา
รัดขาแล้วก็รัดที่เอวนะครับ
รัดเอว
แล้วก็จะมีห่วงที่เราไว้ให้ใส่อุปกรณ์
ค่ะ
อย่างนี้นะครับอ่าโอเคอ่า อ่าประมาณนี้
แล้วยังไงคะแล้วเวลาเราปีน
ใส่หมวกใช่ไหมโอเค
อ๋อมีหมวก
ครับเพราะว่าเวลาเราอยู่บนที่สูงเนี่ยเอ่อเราก็ต้องเอ่อ
อืม
save ตัวเองด้วย
ค่ะ พวกนี้คือตัวที่น้องบอกว่าจะเอาไว้ล็อก
ครับ
กับแต่ละจุดแต่ละจุดใช่ไหมคะตัวนี้ที่คุณพ่อล็อกที่เอวไว้
ใช่ครับ อันนี้ถ้าถ้าเวลาเราอยู่บนที่สูงแล้วเราจะเดินทางไปมาเนี่ยสองเส้นนี้ก็เป็นตัวที่ต้องมี
สำคัญมาก
ครับ
แล้วที่เหลือนี่ล่ะคะน้องอุ่น
สำหรับถ้าเราจะโรยตัวอ่ะเดี๋ยวพ่อใส่หมวกให้ก่อน
เขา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 ระเบียบชัดเจนนะต้องใส่ให้เรียบร้อยก่อน
ล็อกเอง นี่ โอเค
โอเค
อ่าครับ
แล้วยังไงถ้าพี่แอนอยากจะรู้จักแล้วตรงนี้ทำอะไรได้อีกครับ มีอะไรบ้าง
ก็จะมีอันนี้ stop กับกากีก็ใช้ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งอะ
โอเค ไว้ทำอะไรอะครับ
อ๋อ
ก็จะ เวลาโรยตัวเราก็จะเอาอันนี้มาล็อกไว้กับเชือกอะ
ครับผม
เสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวพ่อเปิดให้เพราะว่าใช้แรงนิดนึงอ่าโอเคครับ
นี่เดี๋ยวเอา
อืม มันเป็นมันมันเป็นพวกอุปกรณ์นี้ครับ
ตัวนี้เป็นห่วง
นี
เราก็
่
นี่
จะเอาเชือก
คล่องจริง คล่องจริง อ่ะยังไงครับ
เราจะเอาเชือกลงไปแบบนี้
อ่ะร้อยเข้าไป
เสร็จแล้วเราก็ใส่กลับแล้วก็เอาคาราบิเนอร์รัด
ครับ
<laughs> เราเกี่ยวไว้ที่นี่ใช่ไหมอ่า
แล้วเราก็เกี่ยวเอาไว้ตรงนี้
ครับมันเวลาเป็นตัวปล่อยเชือกใช่ไหมแล้วก็บีบปล่อยบีบปล่อย
ก็คือถ้าเราบีบถ้าเราบีบมันก็จะคลายเชือกออกเราก็จะ
แล้วก็จะลงได้
ลงได้ แต่ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็จะเบรกเราเอาไว้
อ๋อ อืมมันเป็นจังหวะจังหวะเนอะ
ครับ อ่า
ส่วนกากีก็จะ
อ่า ครับ
ใช้เหมือน stop แต่ว่ามันจะเร็วกว่ากัน
ครับ
ครับ
ก็คือเช่น
อืม
หนึ่งวิ stop ลงไปได้หนึ่งเมตรแต่ว่ากากีลงไปได้สองเมตร
ค่ะ เขาละเอียดมากค่ะคุณพ่อ
ละเอียดมาก
<laughs> เหมาะเป็นวิทยากรมาก
โอเคเป็นเป็นอะไรนะครับก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียนรู้โดยธรรมชาติ
โอ้ เฮ้ยเขาละเอียดมากแล้วเขาจำได้ดีเลยนะเออ
ฮะอ่าโอเคนะครับ
นี่ถ้าถ้ามีคนไปเที่ยวที่รีสอร์ทนี่เป็นไกด์แบบว่าแนะนำแล้วทำโชว์ได้เลยนะเนี่ย เคยยังครับ เคยยังเคยโชว์ยังเน
อ่าโอเค่
โอเคอ่ะอ่ะงั้นเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งจะค่อยๆแกะไหม
อ่ะมานั่งต่อดีกว่าอ่าโอเคครับ
ค่ะโอ้คล่องมากเลยอ่ะ
ตกลง อ่าโอเคครับอ่า
อืมอ่ะแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่พี่แอนถามอย่างนี้ถ้าน้องอุ่นบอกเพื่อนๆหลายๆคนก็บอกโอ้โหอุ่นกล้าจังเลยอ่ะทำยังไงถึงจะกล้าถ้าเขาอยากจะลองเล่นบ้างเขาต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างไหมอุ่น
ก็คือเราต้อง ก็คือถ้าอยากปีนเราก็ต้องชอบจริงๆ
อืมต้องวอร์มร่างกายไหมให้แข็งแรงถึงจะเริ่มปีนได้
อืม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องลุยได้เลยเสื้อผ้า ควรจะแบบไหนถึงจะเหมาะ
ชุด
แขนสั้น
แขนสั้นอ่า
แขนสั้นอ๋อเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าไม่งั้นถ้าปีนผาจริงๆมันมันจะไปเกี่ยวเชือก
อ๋อพวก
พวกหิน
อ๋อ
อ๋อค่ะคือคือพวกชุดหรือว่าอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นกรุยกรายหรือว่ามีของมีอะไรอ่าหรือแบบว่าผมผมยาวไม่ได้มัดอะไรเงี้ยบางทีเวลาไปได้มันอาจจะเกี่ยวติดหินหรือว่าโรยตัวอะไรเงี้ยครับ
สวยงาม <laughs> อ่า อืม
อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมชุดที่รัดกุมขยับเขยื้อนได้สะดวกสะดวกเก่งเก่งเจ๋วมาก
ค่ะ เก่งเนอะแล้วเราทำยังไงให้เราปีนผาได้อย่างปลอดภัย
ครับ
ก็เราก็ต้องไม่ลืมว่าเช่นถ้าเรามีเชือกสองเส้นเราก็ต้อง เราต้องดูอยู่ตลอดว่ามีเชือกเส้นไหนอยู่หรือเปล่าที่กำลังล็อกเราอยู่
ค่ะ อ่าอืมเขาคืออย่างที่คุณพ่อบอกจริงๆเนอะเราต้องเช็คให้ดูก่อนให้รู้ก่อนว่าลูกเราชอบสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าเขาชอบจริงๆเขาจะไม่งอแงจะไม่โวยวายและเขาจะทำได้ดีด้วยเขาทำได้ลึกซึ้งอ่ะ
อื ม ครับ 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 แล้ว อ๋อใช่แล้วแล้วก็คืออย่างที่มันกลับมาตรงที่ว่าเราเราอ่ะต้องอะไรนะครับต้องให้โอกาสเขาแล้วเราก็
อืม
ต้องดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขาอาจจะทำได้มากกว่าที่คิดอย่างอย่างผมก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถที่แบบดูถึงเวลาจริงๆแล้วเขาจะดูแลได้เองแต่ว่า
เขาคล่องคล่องเลย
ถึงเวลาเขาจะสมาธิดีมากแล้วก็เอ่อโฟกัสได้ดีเพราะฉะนั้นก็เราต้องให้โอกาสเขาครับเราเราอย่า underestimate ว่าลูกตอนนี้ลูกยังทำเพราะพอเราให้โอกาสเนี่ยเราจะพบเลยว่าอาจจะมีหลาย
ค่ะ
ๆ เรื่องที่ลูกทำได้แล้วเราเรายังไม่รู้
เราจะรู้สึก Amazing กับความสามารถของลูกเราเฮ้ยเคยคิดว่าลูกเราทำไม่ได้แต่ปรากฏเขาทำได้อาจจะดีกว่าเราด้วย
ครับครับ ครับ
นะคะแสดงว่ากีฬานี้ถ้าพูดในแง่ของกีฬาผจญภัยเขาได้สมาธิแน่นอน
ครับ สมาธิได้
สมาธิดี
ได้สมาธิได้ความรับผิดชอบ
อือหือ
คือมันเป็นการดูแลตัวเองทั้งระบบเลยตั้งแต่เชือกอุปกรณ์หมวกอะไรเงี้ยคือ
วิธีคิดและการวิเคราะห์การลำดับความสำคัญอะไรอย่างนี้
ฮะ ผมว่า logic กับเขาได้ process เขาได้แน่นอนขั้นตอนว่าก่อนจะไปจุดนี้เขาจะต้อง save จุดนี้ก่อนจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ ต้องวางแผน
ต้องวางแผนต้องวางแผนต้องคิดเผื่อล่วงหน้าว่าว่าเอ่อมีอะไรบ้างเพราะว่าเวลาเราไปที่หน้าผาไปถึงตรงนั้นแล้วขาดอะไรมาเงี้ยโอ้เออไม่มีขายนะอยู่บนนั้นไม่มีขาย
ต้องเตรียมพร้อมจริงๆเนอะ
ใช่ใช่ใช่ว่าเขาจะเตรียมอย่างเงี้ยคนนี้ก็จะเตรียมเสบียง
ค่ะ
เยอะเงี้ยว่า อย่างพวก
ขนม
เอ่อขนมหรือว่าหรือว่าพวกที่ให้กำลังงานคือคืออย่างอย่างนักปีนหน้าผาเราเนี่ยเราจะต้องเตรียมพวกเอ่อพวกประเภท
น้ำดื่ม ค่ะ
power bar หรือว่าพวกถ้าของ
แบบ
ของคนไทยก็จะเป็นกล้วยเอ่อกล้วยหรือว่า
เพิ่มพลังเราหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อกล้วยหรือว่าพวกลูกเกดอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเวลาเราใช้แรงเยอะเราแบบต้องการพลังงานต้องของเน้นของหวานประมาณเหมือนกัน
โอ
เออแล้วอย่างเงี้ยผมก็พวกอย่างโอวัลตินอะไรเงี้ยเราก็ใส่เป้ไปเพราะว่าอะไรก็ได้ที่เออมันไม่แตกมันไม่แตกให้พลังงานได้ไวอะไรเงี้ยบางทีนักปีนผาเราก็คือแบบพวกซองแบบ
้ อืม อืม อืม
three in one เงี้ยเราก็
สะดวกหน่อย
ก็ฉีกเวลาแบบต้องการแรงก็ฉีกก็กิน
อย่างนั้นเลยเหรอ
<gasps> มาไปเลยอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีครับ
โอ้โห เป็นเป็นเป็นหนุ่มน้อยที่ฟิตตั้งแต่เล็กๆเลยทีเดียวโตขึ้นเชื่อว่าสบายละ
ประมาณนั้น ครับครับ
<laughs> เป็นหนุ่มน้อยที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการผจญภัยนะแต่ว่ายังมีอีกหลายกิจกรรมเห็นบอกว่าเดินป่าด้วยและที่บ้านยังมีอีกหลายกิจกรรมเดี๋ยวพี่แอนมาเจาะลึกเบรกหน้าแล้วกันเนาะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าตอนนี้พักก่อนกับ
ครับ อ่า
Kids Tip ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่า อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญและจำเป็นที่สุดสำหรับทุกเพศทุกวัย ดังนั้นเจ้าตัวเล็กของคุณควรได้รับอาหารเช้าอย่างเพียงพอ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้สมองมีพลังงานสำรองไว้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน ถ้าหากลูกน้อยไม่ได้ทานอาหารมื้อเช้า ก็จะส่งผลให้พวกเขาขาดสมาธิ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญกับมื้อเช้าให้มาก พร้อมคิดเมนูใหม่ๆ มาเอาใจเจ้าตัวเล็กให้อยากกินมื้อพิเศษนี้กันนะคะ
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
โอ้โห น้องพรีเมียร์นะคะตัวเล็กอะแต่แจ๋วจริงๆนะเต้นได้พลิ้วคล่องจริงๆ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีลูกมีหลานจะมีกิจกรรมเก่งแบบนี้หรือแบบไหน อย่าลืมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สอง นาทีนะคะ แล้วก็ส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอรอชมอยู่ค่ะว่าน้องๆเยี่ยมแค่ไหนนะคะเมื่อสักครู่เราคุยกันค้างเอาไว้นะคะสำหรับหนุ่มน้อยนักผจญภัยนะคะน้องอุ่น บอกว่าโอ้โหมีเดินป่าด้วยนะทั้งโรยตัวทั้งเดินป่า บอกพี่แอนได้ไหมว่าเวลาเราเดินป่านี่เราต้องเตรียมความพร้อมอะไรยังไงไหม
ก็ต้อง ต้องเอากางต้องถ้าเป็นกางเกงขายาวต้องพับให้ดีเพราะว่าอะไรอ่ะ
อืมเพราะอะไรเพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้ามันเป็นกางเกงขายาวถ้ามันเกินขามันจะสะดุดเลยอะ
อ๋อ
อ๋อเดินแล้วสะดุดอืมลำบาก
ครับเรื่อง ถ้าสำหรับคุณพ่อที่จะพาลูกไปเดินป่าเรื่องรองเท้ารองเท้าสำคัญมากเลยก็เออเชือกเชือกรองเท้าอยู่แต่ว่ารองเท้าเราเลือกรองเท้าที่ดีเพราะว่าถ้ารองเท้าไม่ไม่
เชือก
support เขาดีๆพอเดินไกลๆเดินนานๆแล้วมันจะเมื่อย
ค่ะ ปกติเขาเดินกันนานแค่ไหนกี่ชั่วโมงอะครับ
ครับก็อย่างทริปนี้ก็ไม่ไม่
อืม
สอง
ไม่โหดมากประมาณสักสองสามกิโลอะไรเงี้ยครับ
ไม่ไม่โหดมาก <laughs> เราเป็นเด็กๆแต่ว่าพื้นมันไม่ใช่พื้นเรียบนี่คะเข้าป่ามันก็จะมีนงมีเนินมีอะไรอย่างนี้
ไม่โหดมากไม่โหดมาก อ่า อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ก็จริงๆเด็กๆก็จะมีเหนื่อยมีท้อบ้างนะครับแต่ว่าเราให้เขาได้พยายามเต็มที่ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ดูแลเขาต่อได้ในเวลาจำเป็นอะไรเงี้ย
อืม อืม คือเราให้เขาได้ทำหลายๆอย่างที่ผู้ใหญ่ทำแต่เราก็จะดูเรื่องของความปลอดภัยคือเรามั่นใจละชัวร์แล้วไปพร้อมกันไปด้วยกันเลย
ครับ ครับ อ่าแต่เดินป่ากับเด็กๆเนี่ยมันจะนานกว่าปกตินะครับเพราะว่าอย่างเวลาเราเดินเราก็พับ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 ไปแต่เดินอ้าโอ้ยเห็ดสวยอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่ <laughs> เด็ก
แมลงนี่จะอะไรเงี้ยครับ
ๆเป็นเหมือนกันเหรอ
ฮะ
อุ่นอุ่น
โอ้คนนี้ชอบธรรมชาติมาก
ขาขาแวะข้างทางใช่ไหมชอบแวะตรงไหนอะเห็ดดอกไม้
ครับ ชอบอะไรมาก ในป่าเราเจออะไรบ้างที่เราไป Big Wall เราเจออะไรบ้าง
ชอบใบอะไรอ่ะไอ้ต้นอะไรอ่ะที่มีแมลงเต่าทองหลายตัวเลย
อ๋อเอออะไรเงี้ยมันจะมีเป็นเห็ดหรือแต่เขาจะชอบแมลงชอบด้วงชอบอะไรเงี้ย
ต้นธรรมชาติที่หลายทีเราไม่เห็นในหนังสือ อ๋อคือเห็นหลายๆอย่างที่ในห้องเรียนไม่มีให้เห็น
ครับ อ่าครับ
เปิดหนังสือมามันก็ไม่เหมือนตัวจริง
ครับ
คือเขาได้บรรยากาศ
อ่าครับ
อืมอ๋อ
แต่ว่าเขาเขาจะใกล้ชิดกับธรรมชาติแต่เล็กอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่าที่รีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะชินอยู่กิ่งไม้ใบหญ้าก้อนหินแมลงตั๊กแตนด้วงอะไรเงี้ย
ค่ะ <laughs> คือชอบธรรมชาติตั้งแต่เล็ก
ครับ หิ่งห้อยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะแต่ที่ตอนเปิดรายการอุ่นคุณพ่อบอกพี่แอนว่ามีกิจกรรม adventure เนี่ยมีตั้งหลายอย่างแต่กี้เราคุยคร่าวๆแค่สองอย่างเนาะปีนผากับรอก
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะมีมีอันไหนอีกบ้างครับ
ก็จะมี
เอา เอาง่ายที่สุดมีอะไร
อ่ะง่ายที่สุดแบบเด็กๆอย่างพี่แอนไปเลย
ลอยฟ้า
<laughs> ลอยฟ้ายังไงอะทำยังไงคะ
ก็คือจะมีชุดแบบนี้ให้แล้วเราก็ จะใช้
อ่า
นี่อ่ะ
เดี๋ยวกันนะ
ใช้รอกอ่าถูกแล้วล็อกไว้อย่างนี้
ไม่ใช่แต่ว่าตัวลอยฟ้าฝั่งนี้จะเป็น carabiner อีกอันหนึ่ง
อ๋อครับ
อืมเป็นตัวล็อกอีกตัวหนึ่งนะ
เราก็จะเป็นเล่นรอกไงครับแล้วก็จะใช้ใช้เดินทางไปตามสลิงก็ใส่ชุดล็อกเสร็จปุ๊บก็ลอยไปเลยนะครับ
ลอกไป
อ่าอันเนี้ย
อ่ะไปฝั่งตรงข้ามอันนี้ง่าย
เริ่มต้นให้เราคุ้นเคยกับความสูงคือเอ่อเราใส่ชุดล็อกเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เราก็จะควบคุมความเร็วให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราไปไหนต่อดี
มีอะไรอีกครับ
จบจากลอยฟ้าเล่นอะไรดี
ปีนผา
ปีนหน้าผาอะไรเงี้ยนะครับ
ตะกี้เราโรยตัวอันนี้ปีนขึ้น
ครับปีนหน้าผาก็จะเป็นหน้าผาที่อยู่ในรีสอร์ทของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่จะดูแลความสูงให้เรา
สิบสอง
อืม
เริ่มที่ สิบสอง เมตรก่อนเพราะว่า หน้าผาจำลองเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราสามารถควบคุมทุกๆอย่างสภาพแวดล้อม
อืม
เชือกหน้าผาอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ตำแหน่งสถานที่เนี้ย
ความปลอดภัยทุกอย่าง
ครับพอเราเริ่มควบคุมได้เงี้ยหินลักษณะหินเราจะจับจะเหยียบตัวไหนเงี้ยเราก็
safe หมด
คลำได้เสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็เริ่มไปตัวอื่นเราอยากจะไปเดินทางบนสลิงไปตามยอดไม้
อืม
ไปตามต้นงิ้วไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชื่อว่า
ทาซันทัวร์
ทาซันทัวร์ครับ
ทาซานทัวร์
ครับ
จะ
เป็นทา
ก็
ใช้ตัวนี้
ซาน
ใช้ตัวนี้นะครับ
หนีอธิบายได้ดีจริง
อ่าใช้
ก็จะเป็นสลิงมีสี่ด่าน
ครับ
ครับผม
เราก็จะตอนแรกก็จะมีเป็นที่วอร์มก็เป็นที่วอร์มเราจะใช้สลิงไปก่อนแค่สัก
สามเมตร
สามสี่เมตร
เป็นที่ซ้อมเราก็จะซ้อมกันก่อนให้ให้ลองซ้อมลองเอาเอาลอกล็อกแล้วก็ลองเบรกด้วยตัวเองก็จะมีถุงมือเบรกถุงมือเบรกอันไหนครับ
ค่ะ อ๋อ
ถุงมือเบรกอันนี้อ่าเนี่ยฮะเราก็
อืม
ของเด็กอะ
มีถุงมือเบรกอ่าของเด็กเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ที่บ้านผางามคือจะมีไซส์ผู้ใหญ่ไซส์เด็กไซส์ผู้ใหญ่ไซส์เด็ก
คือไปคู่กันได้
ครับครับก็คือเพราะว่าของเด็กเนี่ยอุปกรณ์เขาจะเป็นเซตหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย
ก็
ตัวเชือก
อ๋อมีสาย safe นะสายนี้
อ๋อใส่ safe
สาย safe ไหมนะ
ตัวนี้ก็ เอาไว้ใช้พ่วง
ครับ
อืม
ไว้ใช้เวลาที่เราไปอยู่บนต้นไม้สามารถที่จะล็อกอย่างที่บอกว่าเวลาเราอยู่บนที่สูงก็ต้องมีสายที่ล็อกเส้นหนึ่งเส้นที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมคือเขาเล่น
เอาไว้พ่วงนี่เด็กที่นี่ด้วย เด็กเล็กๆ
อ่าหรือว่าในกรณีที่มีเด็กตัวเล็กๆเล็กเกินที่
ค่ะ
ที่เขาจะดูแลตัวเองได้ก็เจ้าหน้าที่ก็ไปด้วยโดยที่เอาสายเส้นเนี้ยล็อกที่ที่ด้านหลังของเด็กๆก็เด็กๆก็เกาะไปอย่างเดียวเลยผู้ใหญ่ก็เจ้าหน้าที่เราก็เบรกให้
อ๋อ เป็นทาซาน ต้องต้องโหไปด้วยไหมโห เป็นทาซานไปด้วย <laughs> นี่เล่นมาหมดแล้วใช่ไหม
ฮะ
มีมีอะไรอีกไหมมีมีอีกมีอีกไหมที่พี่แอนน่าจะเล่นได้
ทาซันทัวร์ผางามลอยฟ้า
วอเตอร์
Water Challenge
Water Challenge คือ
Water Challenge ก็จะเป็นด่านน้ำด่านผจญภัยห้าด่านนะฮะให้เราไปข้ามสะพานเชือกวิ่งข้ามสะพานโฟมมันจะจมตามน้ำหนักตัวเราเราต้องรีบวิ่งก่อนที่มันจะจม
ค่ะ อ๋อมันมีโฟมโฟมโฟมแล้วก็ต้องวิ่งข้ามโฟมไป
นะครับ อ่าใช่ใช่มันจะจมมันมันจะจมเป็นด่านๆไปเลยเราต้องรีบวิ่งไปแล้วก็สาวแพนะครับแล้วก็ขนลอกขน
อ๋อ
อ๋อ
ลอกนี่คือครับ
แต่ว่าด่านโฟมโฟมตอนทำรีสอร์ทใหม่ๆมันก็จะง่ายกว่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
มัน
เดี๋ยวนี้
นี้จะให้น้ำขึ้นลื่น
challenge ขึ้น
อ๋อ
อ๋อแล้วแล้วชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ท้าทาย ใน water ชอบอ๋อ
ทุกอย่างที่พูดมา
ด่านสุดท้าย
อ๋อเออเออในในเก้ากิจกรรมของผางามชอบอะไรที่สุด
ชอบอะไรที่สุดครับ
อืมชอบ โรยตัวจากหน้าผา
ชอบโรยตัวครับ
ถ้าจะให้ชวนพี่แอนไปเล่นให้พี่แอนเล่นอะไรพี่แอนไม่เคยเล่นเลยนะสักอย่างสมมติ
อย่างพี่แอนควรจะเริ่มจากอะไรก่อนดี
เออ
ลอยฟ้า
ลอยฟ้า
คือดูถูกใช่ไหม <laughs> คือพี่แอนจะต้องลองแน่ๆใช่ไหม
โอเคโอเค หมายถึงว่าคนที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกใช่ไหมลูกนะอ่า
แหมพี่แอนพูดเล่นพี่แอนเล่นดูถูกถูกต้องค่ะถูกต้องพี่แอนต้องเริ่มจากอันนั้นแหละนะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าเป็นหนุ่มที่เขารู้เรื่องในกิจกรรมกิจการได้ดีทีเดียวเลยนะคะรู้เรื่องทุกอย่างได้ฝึกพาเป็นไกด์บ้างยังคะคุณพ่อ
อ่า ครับ ครับ ฮะก็เขาก็จะเป็นพรีเซนเตอร์เวลาที่เราเล่นกิจกรรมหรือว่าเอ่อเวลาเราเล่นกิจกรรมเขาตามเพราะว่าเวลาเห็นเด็กๆเล่นเนี่ยผู้ใหญ่รู้สึกเฮ้ยเด็กเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาเป็น
อืม เออ
motivation ที่ดี
ใช่เพราะเราเห็นแล้วบอกเฮ้ยเด็กดูสนุกเราต้องเล่นด้วย
ครับ
นะมีไปชวนเพื่อนเล่นที่โรงเรียนบ้างไหมครับมาเล่นกัน
ก็เคยมีจัดทัวร์ที่ห้องไปครั้งหนึ่ง
เป็นไงเลยเพื่อนๆว่าไง
อ่า
ก็บอกว่าสนุกดี
ก็เหมือนเด็กๆกระโจนเข้าสนามเด็กเล่นอย่างนั้นแหละฮะประมาณนั้นละเล่นเพลินสนุกสนาน
อืม อ่า อันนี้ถือเป็นกิจกรรมนะคะที่คุณพ่อคุณแม่สามารถใส่ให้กับลูกเราได้เพราะหลายคนมองอ่ะกลัวตรงนู้นกลัวตรงนี้มีโอกาสให้เขาได้ลองเพียงแต่เราต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนว่าสิ่งที่เราจะให้ทำเขามีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคืออยู่ในสายตาของเราด้วยนะแต่สำหรับคุณพ่อเองเด็กๆหลายๆคนเวลาเราคุยกันเขาก็จะให้ความสำคัญแตกต่างกันไปบางบ้านจะให้ความสำคัญกับวิชาการเยอะมากบางบ้านจะโหกิจกรรมหนักมากในมุมของคุณพ่อแบ่งกันยังไง
ครับ ครับ อ่า ผมว่าผมว่าทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องกิจกรรมเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ต้องไปด้วยกันทั้งคู่นะครับเอ่อจากการเรียนเนี่ยมันจะทำให้เราเอ่อซึมซับได้ดีเนี่ยหนึ่งก็คือความแข็งแรงทางกายภาพมันก็ทำให้เราได้
อืม
เวลาร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยสมองเราแบบตัดสินใจไวฉับไวซึ่งสิ่งเหล่านี้กิจกรรมให้เราได้มันก็ทำให้เราไปเสริมในเรื่องของการเรียน
คล่องอืม ค่ะ
นะครับแล้วในการเรียนเวลาเราเรียนรู้เราอะไรมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเอ่อศึกษากิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นเรา เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะตั้งคำถามกับตัวเราเองได้ว่าตัวกิจกรรมเองเนี่ยให้อะไรกับเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการการเราเลือกกิจกรรมที่ดีเนี่ยมันมันเป็นทั้งการเรียนไปด้วยและเป็นกิจกรรมไปในตัวด้วย
ค่ะ คือมันเสริมกันละกัน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกิจกรรมก็จะทำให้เราได้ทักษะชีวิตทักษะชีวิตก็จะเสริมเรื่องของการเรียนต่างๆการตัดสินใจการวางแผนทุกอย่างดีด้วย
ครับ ครับหลาย
ร่างกายแข็งแรง
หลายหลายคนไม่ได้คิดว่าเอ๊ะการเล่นเหรอการเล่นจะเอ่อสอนเรื่องของการวางแผนการเอ่อการ plan การตัดสินใจอะไรเงี้ยจริงๆเรื่องนี้ทั้งการเรียนก็ให้ผลทางด้านสมองกิจกรรมก็ให้ผลทางด้านสมองด้วยเหมือนกัน
อืมถามหนุ่มน้อยของเราดีกว่าเป็นหนุ่มนักผจญภัยตั้งแต่เล็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ครับ
ก็อยากปีนผาบ่อยๆ
<laughs> อยากรู้แล้วล่ะดูแลกิจการที่บ้าน
อ่า
<laughs> น่าจะเป็นคนที่ดูแลกิจการได้ดีเพราะรู้ทุกอย่างหมดเลยแล้วละเอียดด้วยถูกต้องไหมครับอ่ะถ้าจะให้เชิญชวนล่ะเพื่อนๆที่ดูรายการอยู่บอกว่าไปเที่ยวที่บ้านเราสิจะเชิญชวนยังไง
ครับ
ก็
มีอะไรน่าสนใจบ้างที่นี่
เป็นกิจกรรมที่น่าลองดูอะ
อืมมันมันยังไงเราเห็นบรรยากาศธรรมชาติ
ก็คือตอนแรกดูๆแล้วก็อาจจะไม่ชอบแต่ว่าถ้าเล่นแล้วก็ติดใจนะ
คือเลิกไม่ได้เลยทีเดียว ไม่ได้อ่ะคุณคุณพ่อบ้างอ่ะคุณพ่อคาดหวังอะไรกับหนุ่มน้อยคนนี้บ้าง
เนี่ย ครับ อืมผมก็คิดว่าเราได้เปิดโอกาสและให้เขาได้ลองเรียนรู้เพราะเพราะว่าความต้องการของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยความถนัดของเรามันก็เป็นแบบหนึ่งแต่ว่าพอถึงในรุ่นของลูกๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีอะไรบางอย่างซึ่งต่อยอดจากเราหรือว่าไม่เหมือนจากเรางั้น
อืม ค่ะ
เราก็ลองดูได้เปิดโอกาสให้เขาได้ได้ไปในทางของเขาอย่างเต็มที่
อืมคือปล่อยให้ดูเต็มที่แอบทราบมาว่าหลังกล้องนี่มีสาวน้อยนั่งอยู่ด้วย
ครับ ใช่แล้วใช่แล้วลูกสาวเนี่ย
ลูกสาว อายุเท่าไหร่คะ
หกขวบนะครับ
เออหก
น้องน้องชื่ออะไรเอ่ยอุ่น
อ่า
อุ้ม
อุ้มอุ้มเหมือนเราไหมอุ้มปีนผาไหม <laughs> อุ้มปีนต้นไม้ไหม
ปีน <laughs> ก็ปีนก็ปีนบ้างครับคืออย่างอย่างคนนี้ก็ก็ก็เอ่อไปอะไรนะครับก็ไปปีนหน้าผาอยู่ด้วย
อ่ากล้องกล้องแอบตัดมาเห็นละ
นะครับแต่ว่าแต่คนนี้คนนี้จะจะครบเครื่องก็เยอะอยู่เยอะอยู่ครับ
หรอ อยากอยากให้น้องสาวลุยเหมือนเราไหมจะได้มีเพื่อนไปลุยไง <laughs> ทำไมทำหน้าลำบากใจอ่ะ
<laughs> คิดนิดหนึ่งคิดนิดหนึ่ง
ทำไมทำไมอยู่บ้านช่วยเลี้ยงน้องหรือเปล่า ไม่ จะยังไงจะสั่นหรือจะพยักดีพี่แอนดูแล้วสงสัยเอาอีกทีนึงอยู่บ้านช่วยเลี้ยงน้องเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ <laughs> โอ้ยชัดเจนเอางี้อยู่บ้านแกล้งน้องเปล่า
<laughs> ชัดเจนชัดเจน
ไม่
ไม่อยู่บ้านน้องแกล้งเปล่า
อ่า <laughs>
เออแต่ว่าคุณพ่อมีวิธีเลี้ยงที่ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างสำหรับลูกชายนี่ลุยเต็มที่
ครับ ครับ อ่า
ลูกสาวเรามีข้อจำกัดเยอะขึ้นไหมคะ เผื่อคุณผู้ชมดูอยู่ไงเรามีลูกสาวอ่ะโอ้โหแต่กิจกรรมมันดูมันดีนะ
ลูกสาว ผมว่าดูลักษณะธรรมชาติเขาดีกว่าว่าว่าความชอบเขาเป็นไงเช่นลูกเขาอาจจะ
อืม
ชอบเรื่องของการแสดงหรือเรื่องรำเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เราก็ส่งเสริมเข้าไปทางด้านนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่แต่ก็ไม่ใช่ว่ารำจ๋าไปอย่างเดียวเลยก็มีกิจกรรมอย่างอย่างคนเนี้ยให้รำหรือว่าไป
ค่ะ
แสดงอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ในขณะเดียวกันก็ให้เขาได้มาปีนหน้าผาบ้างได้มาลองดูบ้าง
ค่ะ ทำเหมือนกัน
ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันเขาก็ปีนอยู่ในรีสอร์ทอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเขาเดินมาบอกผมว่าเขาอยากจะอยากจะไปอยากจะทำอะไรเงี้ยก็เราก็หน้าที่ของผู้ปกครองก็คือลูกอยากทำอะไรเราค้นพบว่าอะไรเป็นความสามารถของลูกครับทำให้เต็มที่เตรียมให้พร้อมทางกายภาพหรือว่าอย่างก็อย่างที่บอกอย่างของผมเรื่องของผจญภัยเด็กๆต้องการต้องการพลังงานต้องการ
อืม อืม
อุปกรณ์เครื่องดื่มอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างเราผู้ใหญ่เราหิวเรารอได้เด็กๆรอไม่ได้
อืมนะคือการเลี้ยงลูกไม่ได้มีสูตรสำเร็จนะคะเราก็ดูตามนิสัยลูกเราแหละว่าแต่ละคนเขานิสัยแบบไหนจัดให้เหมาะสมแต่ที่สำคัญเปิดโอกาสให้เขาได้ลองโดยดูอยู่ในสายตาของเราด้วยนะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก่อนจากกันไปค่ะมีนี่เลยเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะคุณพ่อเห็นบอกแอบไปดื่มกันอยู่ในป่าด้วย
ขอบคุณมาก ใช่ใช่ครับ
นะอ่ะกระเช้าโอตินสมาร์ทค่ะสูตรใหม่ผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรงนะเผื่อไปปีนรอบหน้า
ขอบคุณมากครับ อ่าได้เลยได้เลย
ให้ดื่มได้นะเอาละค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะตลอดสองปีที่ผ่านมาเรามีกิจกรรมดีๆเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังตลอดแต่ว่าเนื่องด้วยหลายๆโอกาสนะคะทำให้ทางด้านของสถานีโทรทัศน์ของเราต้องยุติการออกอากาศนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Talk About Kids รวมถึงรายการอื่นๆในสถานีของเราตลอดมาแต่อย่างไรก็ตามยังมีเรื่องราวดีๆให้ติดตามกันได้นะคะทางช่องทางของโลกไซเบอร์นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook รักลูก Family Channel Modern Mom ที วี Fanpage และ Kidscovery ที วี นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามวันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะคะแล้วก็น้องอุ่นอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เวลาหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเรายังมีเวลายังต้องติดตามชมกันอยู่ในวันต่อๆไปนะคะยังไม่หมด สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสามคนพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เป็นนักกิจกรรมแล้วก็อยากจะพาลูกๆไปทำกิจกรรมผจญภัยนะครับอย่างแรกเลยที่เราควรจะต้องมีก็คือผลิตภัณฑ์ที่เติมพลังให้กับน้องๆเพราะว่าเวลาเราทำกิจกรรมพวกนี้เราจะเสียพลังง่ายมากนะครับมันจะเป็นโอวัลตินเป็นกล่องเล็กๆหรืออะไรติดเป้ติดอะไรก็จะสะดวกกับเขานะครับแล้วก็กิจกรรมผจญภัยเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่เรื่องของแรงอย่างเดียวแต่ว่าจะใช้เรื่องของความคิดด้วยเพราะฉะนั้นการที่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยมีน้ำมันปลามาด้วยเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มเรื่องของ ดี เอช เอ นะครับทำให้เด็กๆเนี่ยได้คิดได้ตัดสินใจเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้ต้องใช้เรื่องของพละกำลังกายด้วยนะครับพละสมังสมองด้วยนะครับในการตัดสินใจต่างๆนะครับก็เราเตรียมลูกให้พร้อมที่สุดแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกนะครับทำสิ่งต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมครับ